คลิปในวันนี้นะครับเราจะมาดูวิธีการจัดไฟให้แสงสวย แล้วก็ประหยัดพื้นที่แบบสุดๆ ด้วยไฟทูบแท่งของทาง Nanlite ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ชุด โฟร์ Kit ครับ โอ้เห็นไหมประหยัดพื้นที่สุดๆเลย สวัสดีครับวันนี้นะครับเราเปิดฉากแบบนี้เพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจนะครับเฮ้ยว่าทำไมวันนี้เปิดฉากมาแบบให้เห็นดวงไฟที่เราจัดไฟถ่ายคลิปรีวิวกันแบบอยู่ทุกวันทุกวันนะครับเราอยากให้เห็นว่าเราใช้โดมใหญ่ขนาดไหนแล้วมันต้องใช้พื้นที่กว้างขนาดไหนนะครับแต่สำหรับคนที่มีพื้นที่น้อยอยากทำรีวิวอยู่ในคอนโดนะครับที่ไม่มีพื้นที่เยอะมากมายหรือว่าในห้องเล็กๆที่ไม่มีพื้นที่เยอะมากมายนะครับวันนี้ผมเพิ่งได้ไฟตัวนี้มาเป็นชุด โฟร์ Kit นะครับตัวนี้เป็น Nanlite ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ นะครับเป็นไฟทูบแท่งที่เป็นชุด โฟร์ Kit หรือว่าไฟ สี่ หลอดนั่นเองนะครับมาแล้วนี่ใครอยากดูคลิปรีวิวแบบละเอียดนะครับสามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้ไอตัวคลิป Nanlite ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับผมได้ทำรีวิวไปแล้วนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองจัดไฟถ่ายคลิปรีวิวของรีวิวเครื่องสำอางหรือว่ารีวิวอะไรก็ได้หรือว่าจะจัดไฟนั่งพูดคุยนั่งไลฟ์ก็ได้นะครับอ่ะมีโต๊ะตัวหนึ่งมีกล้องนะครับแล้วคราวนี้เราก็ต้องมีไฟเพื่อให้แสงของเราเนี่ยสวยนะครับแล้วก็สามารถที่จะทำงานได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยไม่ว่าจะฝนตกแดดออกเราก็สามารถที่จัดไฟแล้วก็ทำคลิปได้ทุกเวลาเลยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอาชุด ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ชุด โฟร์ Kit ตรงนี้นะครับมาจัดไฟแบบเนี้ยแสงคล้ายๆแบบเนี้ยแต่ว่าเราจะไม่ใช้โดมใหญ่ๆที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนะครับเราจะไม่ใช้ละเราจะมาใช้ให้แสงสวยแล้วก็ประหยัดพื้นที่ด้วย ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ชุด โฟร์ Kit กันนะครับแบบนี้เลยนะเอาแบบนี้เลยนะตัวไฟนะครับเขาเก็บมาอยู่ในช่องกระเป๋านะครับแบ่งช่องให้เรียบร้อยเลย เป็นไฟทูบแท่งแบบนี้น้ำหนักเบามากๆเลยมีทั้งหมดสี่แท่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ครับนี่ชุด โฟร์ Kit ก็จะมีไฟ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดสี่เส้นนะครับอันนี้นะในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรแล้วตรงนี้เขาแบ่งช่องมาให้เรียบร้อยเลยส่วนด้านบนกระเป๋าเนี่ยมันก็ยังมีตัวช่องเก็บอีกนะครับนี่มีช่องเก็บตรงนี้อีกตรงเนี้ยก็จะมีพวกสายชาร์จ Type C มาให้นะครับเพราะว่าไฟตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยเขาใช้ตัวพอร์ต Type C เป็นการชาร์จแบตเตอรี่นะครับตรงนี้มีมาให้สี่เส้นเลยอ่าอันนี้เวลาเราจะขนย้ายออกไปถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะถ่ายภาพแฟชั่นภาพนิ่ง ภาพอะไรต่างๆ ก็ใช้กระเป๋าใบนี้สะพายไปใบเดียวเลย ไม่ว่าจะเป็นแสงขาวหรือว่าไฟ RGB หรือว่าจะทำเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยไฟ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้สามารถที่จะทำได้หมดเลย ไฟ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยถ้าเกิดดีนะ เราก็มีหลายหลอดใช่ไหมเราควบคุมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้นะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยสามารถ create ไฟหลาย ๆ ดวงเข้าไปควบคุมอยู่ในแอปสมาร์ทโฟนของเราเพียงเครื่องเดียวนะครับ คุมเพียงเครื่องเดียวเนี่ย เดี๋ยวผมปิดไฟตรงนี้ก่อน ตอนนี้มืดสนิทเพื่อนๆคงไม่เห็นผมแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟหนึ่งดวงก่อนเป็นไกด์นำทางนะครับ เปิดเลยปุ๊บนี่ เราเปิดมาแล้วดวงที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ ค่อนข้างสว่างนะ แล้วก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของ tripod ตัวนี้นะครับสามขาเราสามารถหาซื้อ tripod มาได้ เพราะว่าด้านล่างของตัวไฟนี่มีรูเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับ เราสามารถที่จะใส่ ข้างล่างไฟเพื่อตั้งตามขอบโต๊ะได้ ตอนนี้ผมมีไฟมีโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับ มีกล้องเรียบร้อยแล้วอ่ะผมก็ไปวางไว้ตรงมุมนี้เลย เพื่อนๆเห็นกันนะครับ อันนี้ผมไปวางไว้ตรงนู้นแล้วหนึ่งดวง อ่ะ แล้วก็ผมใส่ไป tripod นะครับ ใส่ไปอีกดวงหนึ่ง ปึ๊บอ่า ก่อนที่เราจะใส่ตัว tripod นะครับ ให้เราทำการเปิดเครื่องก่อน พอใส่ tripod ไปแล้วเนี่ย มันจะปิดรูหมดเลยนะครับ แบบนี้เราเปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเชื่อมต่อตัวสมาร์ทโฟนเอานะครับ แบบนี้ปุ๊บอ่าเรียบร้อย อันนี้เดี๋ยวผมจะตั้งเป็นสองเสานะครับ Key light fill light นะครับสองข้างนะ ถ้า กล้องของเพื่อนๆเนี่ยมันแคบอยู่แค่นี้เราก็สามารถขยับเข้ามาได้นะครับ ไม่ต้องเอ่อไปตั้งห่างมุมโต๊ะขนาดนี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ผมเปิดแล้วนะครับ ทั้งสองดวงเป็น Key Light Fill Light เดี๋ยวเราค่อยมาจัดแสงตอนที่ต่อแอปพลิเคชันทีเดียวนะครับ อันนี้เราสร้างให้ดูก่อนนะว่าตอนนี้เรามีไฟ Key Light แล้วก็ Fill Light แล้ว ต่อไปนะครับ ผมจะตั้ง Background Light ครับ ผมอยากได้แสงสีสันนะครับ ที่อยู่ทางด้านหลัง ผมอยากจะใช้ไฟสีๆหรือว่าไฟ RGB นั่นเองนะครับ มาตั้งอยู่เป็น Background Light นะ อันนี้ผมก็เปลี่ยนโหมดได้เลย ตอนนี้ผมได้ไฟ RGB มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันสามารถทำไฟ RGB ก็ได้ ไฟธรรมดาก็ได้นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกแสงกันว่าเราจะเอาสีแบบไหนนะ ผมตั้งไว้ตรงนี้หนึ่งดวงใช้เป็น Background Light นะครับ นี่อ่าเรียบร้อยเราได้ละ แล้วก็เปิดอีกดวงนะครับในชุด โฟร์คิด อันนี้เราเน้นเรื่องของความประหยัดนะครับ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ให้ได้แสงสวยๆเพราะฉะนั้นผมจะวางไว้ตรงขอบโต๊ะ จะไม่ได้ใช้ขาไฟแต่อย่างใดเลยนะครับ จะใช้วิธีการใช้ขา tripod เล็กๆนะครับ มาใส่ไว้ที่ตรงตูดของไฟ แล้วก็มาวางไว้เป็น key light fill light นะครับ ส่วน background light หรือว่า rim light เนี่ยเราก็เอาไปตั้งด้านหลังได้เลยนะครับ จริงๆแล้วตัวนี้มันสามารถตั้งได้นะ นี่แบบนี้ แต่ถ้าเกิดกลัวล้มกลัวเดินชนนะครับ เราก็เอา tripod ตัวเล็กๆเนี่ยมาหมุนเข้าเกลียวเศษหนึ่งส่วนสี่ที่อยู่ใต้ท้องตรงนี้นะครับ เพื่อตั้งให้มันมั่นคงมากขึ้น ข้างหลังตรงนี้ นะครับ ผมก็จะใช้เป็น ตัวไฟ อาร์ จี บี เหมือนกัน นี่ตั้งซ้ายขวาเลย แล้วก็ตั้งให้ตัววงกลมเนี่ยมันหันเข้ามาทางด้านข้างของผมด้วย เพราะว่าผมอยากได้นี่ให้แสงตัวไฟ อาร์ จี บี เข้ามาที่ด้านข้างด้วย แล้วก็ไปที่ Background Light ด้วยนะครับ ตอนนี้เราใช้ไฟทั้งหมดแล้วนะครับ สี่ ดวงที่เราได้มานะ คราวนี้เราจะมาต่อตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับ เข้ามาดูที่แอปพลิเคชันของทาง Nanlite นะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ เรากดเข้าไปเลยครับ เราจะทำการเชื่อมต่อไฟทั้ง สี่ ดวงนี้ เวลาเรา control นะครับ เราจะได้ control ทีเดียวผ่านตัวในสมาร์ทโฟนของเราเลยนะครับ ค่อนข้างง่ายนะ อันนี้นะครับผมก็จะกดเข้าไปที่ New Scene นะครับตั้งชื่อได้เลยครับ อันนี้ผมจะตั้ง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะง่ายๆครับ แล้วก็กดเข้าไปเลยครับ ครบ หนึ่งร้อย นะครับ แล้วเราก็มาบวกตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับ เราจะใช้เป็น วี ไอ เอ Bluetooth นะครับ แล้วกดไปเลยครับ ตรงนี้ เห็นไหม ไฟทั้ง สี่ ดวงนะครับ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ทั้ง สี่ ดวงเด้งขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ เราต้องการควบคุมทั้ง สี่ ดวงนะครับ เราก็จะติ๊กถูกไปเลยทั้ง สี่ ดวงนะครับ อันนี้คือ ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ทั้งหมดเลยนะครับ เราสามารถปรับเปลี่ยน Channel ได้นะ แล้วก็กด done ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะให้เราทำการเซต Channel Address นะครับ Address Code นะครับ ปุ๊บ ตรงนี้ดวงที่ หนึ่ง ผมจะตั้งเป็น ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ ดวงที่สองนะครับ ผมจะตั้งเป็น ศูนย์ศูนย์สอง ครับ Confirm ศูนย์ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สี่ ตอนนี้นะครับ ไฟทั้ง สี่ ดวงของเราเนี่ย เราได้ตั้ง ซี เอช หรือว่า Channel เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มี Channel ทั้งหมด สี่ Channel นะครับ ที่ผมได้ตั้งไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ เพราะว่าเรามีไฟ สี่ ดวงครับ เสร็จสับเรียบร้อย เรากด done ออกเลยครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไฟทั้ง สี่ ดวงเนี่ยเด้งขึ้นมาแล้ว ผมสามารถสั่งเปิดปิดไฟทั้ง สี่ ดวงได้แล้วนะครับ นี่เห็นไหมเปิดปิด นี่ครับ เปิดปิด สามารถสั่งปิดไฟทั้งหมดได้นะครับ แบบนี้ เราสั่งปิดไฟทั้งหมดไปเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ปึ๊บ นี่สั่งเปิดทีละดวงได้เลย แบบนี้ อ่า เห็นไหม แค่นี้เอง ผ่านสมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวนะครับ สามารถควบคุมไฟทั้งหมดได้แล้ว แล้วคราวนี้นะครับ เรารู้ตำแหน่งที่วางไฟในการถ่ายรีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆขยับเข้ามาใกล้เพื่อดูสีตรงผิวหน้านะครับ แล้วก็แสงตรงผิวหน้าว่า เฮ้ย แสงที่ได้จากตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวเนี้ย ดีไหม ได้ไหม ผิวเนียนไหม ผิวแสงสวยไหมครับ มาดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่นะครับ แสงประมาณนี้ที่จริงเราสามารถที่จะ ถ่ายคลิปรีวิวได้แล้วนะครับ เวลาโชว์คงโชว์ของอะไรเงี้ย ก็โอเคแล้ว แต่ว่าผมจะปรับให้มันโอเคมากกว่านี้นะครับ ก็คือผมจะปรับทีละดวงเลยนี่ ตรงนี้ อันนี้เป็นไฟทางด้านหลังฝั่งนี้นะครับ เราสามารถที่จะเปิด dim ไฟได้ นี่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย อันนี้ผมจะเปิดเป็นโหมด เอช เอส ไอ นะครับ ทางด้านหลังเนี่ย เพราะว่าผมจะให้ตรงนี้เป็นไฟแต่งฉากหรือว่า background light นั่นเอง ปึ๊บ เรียบร้อยอ่าอันนี้ผมจะเปิดเป็นสีน้ำเงิน วิธีการเปลี่ยนสีก็ง่ายมากๆเลยสำหรับไฟตัวนี้นะครับ นี่สีน้ำเงินอ่าได้แล้วนะครับหนึ่งเซตก็คือตัวนี้ถ้าไม่อยากให้มันเข้าฉากนะครับ เราก็ปรับ ให้มันหลบเฟรมไปก็ได้ ไม่เห็นหลอดไฟแล้วนะครับ ก็ clean clean ตาดี หรือว่าใครอยากจะโชว์หลอดไฟก็เอามาตั้งได้เลยนะ เสร็จแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับก็คือ background light นะครับ มาดวงที่สองก็คือ background light ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นโหมด เอช เอส ไอ เหมือนกันนะครับปุ๊บ แบบนี้แต่ว่าจะเล่นสีนะครับ จะเล่นแสงสีสันหน่อย แล้วก็หันไฟไปข้างหลังเลยนะครับ อันนี้เพราะว่ามันเข้าหน้านะเมื่อกี้อ่าผมไม่อยากให้มันเข้าหน้า อยากจะให้ฉากไปที่ background light อย่างเดียว แล้วก็ ไม่อยากให้เข้าเฟรม ผมก็เอาไปตั้งไว้เลย ประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ ห้องที่เป็นแบบอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดมิเนียม หรือว่าใครที่มีห้องทำงานเล็กๆนะครับ ก็สามารถที่จะจัดไฟแบบประหยัดได้แล้ว ถ้าเกิดเราใช้แบบเนี่ยที่เป็นขาไฟแบบเนี้ย ที่เวลากางแล้วต้องกว้างนะครับ แล้วต้องมี soft บง softbox อะไรมาให้ยุ่งยากอีกนะครับ เพราะว่าไฟตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ตัวเนี้ยเขามี soft ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับ อืม โอเค ได้แล้วไฟสองตำแหน่งก็คือไฟที่เป็น background light นะครับ หรือว่าไฟเอาไว้แต่งฉากนั่นเอง ได้แล้ว โอเค แสงค่อนข้างดีมากๆเลย ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจัดไฟตรง key light แล้วก็ fill light นะครับ ที่อยู่ทางด้านหน้านะ เป็น ซี ที Mode นะครับ แล้วก็แสงที่เราใช้กันอยู่ประจำทั่วไปเลยนะครับ ก็คือ ห้าพันหกร้อย เคลวินนะ อันนี้ผมปรับไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วคราวนี้เราต้องการที่จะปรับแสงนี่ อันนี้ผมจะตั้งเป็นแบบ fill light นะครับ ผมอยากได้เงานิดนึงนะ ได้แล้ว อันนี้ตำแหน่งที่สามก็คือ fill light นะครับ ต่อไปดวงที่สี่ ก็คือดวง key light ของเรา ห้าพันหกร้อย เคลวินเหมือนกันในโหมด ซี ที ที Mode นะครับ แบบนี้ ปึ๊บ ได้แล้ว คืออันนี้เราสามารถที่จะถ่ายคลิปรีวิวได้แล้ว แสงเนี่ยค่อนข้างถึงอยู่แล้วนะครับ นี่เวลาโชว์คงโชว์ของอะไรขึ้นมา แสงสว่างคือได้แล้วโอเคเลย แบบนี้นะครับ เวลาเรารีวิวของเนี้ย นี่โชว์ของขึ้นมา อ่า ใครจะไปรู้ว่าไฟทูบแท่งเล็กๆเบาๆขนาดเนี้ย มันจะนำมาจัดเป็นไฟถ่ายคลิปรีวิวได้ โดยที่ เราไม่ต้องไปเปลืองพื้นที่เยอะ แถมได้แสงสวยด้วยนะครับ แล้วก็โห ถ้าเราอยากจะไปถ่ายคลิปรีวิวที่ไหนเนี่ย แบบเราไปเที่ยวแล้วอยากจะถ่ายคลิปเป็นคลิปรีวิวนะจัดเซตในโรงแรมแบบนี้เราก็ไม่ต้องแบกพวก softbox ไฟตัวใหญ่ๆไปให้พนักงานโรงแรมเขาตกใจแล้วนะครับ เรา สะพายแค่กระบอกที่เก็บไฟตัว ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ ไปเท่านั้นเอง ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร รู้สึกว่ามันเหมือนขาตั้งกล้องเท่านั้นเองนะครับ แต่เราสามารถที่จะทำคลิปรีวิวได้ทุกที่แล้ว แค่นี้เอง สี่ แค่ สี่ หลอดเท่านี้เองนะครับ หนึ่งหมื่นสอง พันสองร้อยเจ็ดสิบ บาททำให้เพื่อนได้แสงสวยแบบนี้ background light สวยๆ แบบนี้ด้วยไฟ Nanlite ที แปด เจ็ด เอ็กซ์ จุด โฟร์ Kit นะครับสำหรับคลิปหน้าเราจะมีเทคนิคอะไรดีๆ แบบนี้มาให้ได้รับชมกันอีกติดตามชมนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แสงสวย สวัสดีครับ